ผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะรออยู่นะ ใครรออยู่บ้างเอ่ย นั่นคือโช้คตัว Profender กระบอกเหลืองครับ สวัสดีครับ Review โช้คคลิปนี้นะครับ เราพาพบกับโช้คอีกตัวหนึ่งผมว่าหลาย ๆ คนน่าจะรออยู่นะ ใครรออยู่บ้างเอ่ย นั่นคือโช้คตัว Profender กระบอกเหลืองครับ ตัวกระบอกเหลืองนะครับ ก็เป็นโช้ค Profender ที่ปรับได้ 4 ระดับ ก็คือจะมีตัวปรับอยู่ด้านล่างนะครับ เป็น 4 ระดับ แล้วก็เป็นระบบ twin tube เป็นระบบแก๊สกึ่งน้ำมัน ก็เป็นโช้คผมมองว่าเป็นโช้คเริ่มต้นที่ใครๆหลาย ๆ คนที่เริ่มจะหันมาใช้แบรนด์แต่งนะครับ หรือว่าแบรนด์ Profender ก็แล้วแต่จะมองว่าเอ้ยตัวนี้ก็เหมือนจะโอเคเหมือนจะตอบโจทย์ วันนี้เราจะมา Review ตัวนี้ให้ทราบในมุมมองและความคิดของผมนะครับ เริ่มก่อนที่ตัว Profender ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว twin tube twin tube คือเป็นระบบสองห้องนะครับ ระบบน้ำมันกึ่งแก๊ส ก็เราติดตั้งก็ต้องตัวกระบอกอยู่ล่างนะครับ แล้วก็ตัวแกนอยู่ด้านบน มันจะต่างกับ monotube monotube จะเป็นการติดตั้งที่แกนอยู่ล่าง ซึ่งตัวนี้นะครับจะมีการปรับได้ 4 ระดับ ก็ ตัวปรับปรับง่ายครับ หมุนได้รอบ มันจะไม่เหมือนตัว monotube ของ Profender ที่ถ้าเราปรับเบอร์สุดก็จะสุดแค่นั้นต้องกลับปรับกลับอะไรเงี้ยครับ แต่ตัวนี้สามารถปรับหมุนได้รอบรอบทิศทางครับ ก็มีแทบทุกรุ่นในรถบ้านเราไม่ว่าจะเป็น Toyota เป็น Isuzu เป็น Mitsu หรือเป็นนิสสันอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็จะมีครบ ชุดนี้นะครับ ราคา 4 ต้นหน้าหลังอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆ14,000 15,000ประมาณนั้นนะครับ ปรับได้4ระดับ ซึ่งข้อดีของตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งคือมันเป็นการปรับขา rebound ปรับขา rebound คือเดี๋ยวผมปรับไว้เบอร์1นะครับ ลองดูกันนะครับ ผมกดลงเห็นไหมฮะเบิบ นี่เบอร์1การคืนตัวของเบอร์1แต่ผมกลับกันถ้าผมจะปรับไปเป็นเบอร์4เลย ปั๊บ การคืนตัวก็จะช้าลง จะเป็นการขาปรับขา rebound นะครับ การขา rebound คือขาคืนตัวไม่ได้ขายุบตัวนะครับ ใครที่อยากได้เรื่องการล้างพวกแหนบพวกสปริงที่มันมีการดีดแรงๆอ่ะตัวนี้อาจจะตอบโจทย์ ซึ่งจะต่างกับตัวอีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นสีขาวที่ผมเคย Review ก่อนหน้านี้ การทำงานของระบบนี้ครับเป็นระบบเดียวกันนะ ปรับได้เหมือนกัน เล้งราคาพอๆกัน แต่จะมีการปรับที่ต่างกัน ต้องอยู่ที่การใช้งานแล้วครับว่า คุณใช้โช้คใช้แหนบใช้สปริงเดิมเป็นแบบไหน ต้องการเพิ่มหรือต้องการแก้ปรับปรุงตรงไหน อันนี้ก็เป็นของ Profender นะครับ Profender นะครับจะมีการรับประกัน 1 ปี และอีกข้อหนึ่งของ Profender ที่มีมาให้แล้วผมค่อนข้างโอเคนะ ก็คือว่าตัวโช้คหน้าครับเขาจะมากับแหวน 2 ตัว แหวน 2 ตัว ซึ่งแหวน 2 ตัวนี้นะครับ ถ้าคนที่รู้สึกว่าเอ้ยผมไม่อยากเสียโช้ค monotube ไม่อยากได้โช้ค strut การมีแหวน 2 ตัวนี้นะครับ มันช่วยเรื่องการปรับระยะหน้าของสปริงนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู สักครู่ขอถอดยางก่อน คือโดยปกติเวลาเราเปลี่ยนโช้คหน้าใช่ไหมครับเราก็สปริงวางบนเบ้าตัวนี้ แต่ Profender จะมีแถมตัวแหวนมาให้ 2 ชุด 2 ชุดนี้คือ ถ้าวันหนึ่งนะครับ คุณบอกว่าวันนี้คุณอยากยกหน้าขึ้นหน้ามันเตี้ยเกินไป เราสามารถลองแหวนตัวเนี้ยเข้าไปได้ก่อน ในโช้คแล้วค่อยวางตัวแป้นสปริงเข้าไป กลายว่าแป้นสปริงมันยกสูงขึ้นมาแล้วครับ ตัวรถก็จะสูงขึ้น ซึ่งจะมี 2 ไซส์ สามารถเลือกได้ตามความสูงที่เราอยากให้มันขึ้น หรือถ้าใส่ 2 อันเลยก็ได้เช่นกันครับ อันนี้เป็นข้อดีของ Profender ที่ให้มา ครับ ส่วนข้อเสียก็สำหรับตัวนี้นะครับ หลาย ๆ คนที่ติดตั้งไปอย่าบอกว่าข้อเสียเลยข้อด้อยเขาดีกว่า ถ้ารถที่มีน้ำหนักเบา หรือต้องการความนุ่มนวลมาก ๆ ตัวนี้อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่จะมีความตึงตังหน่อย ปรับหนึ่งอาจจะแบบนิ่มไป แต่พอไปปรับปั๊บเบอร์3เบอร์4ก็รู้สึกว่าแข็งไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ ก็อันนี้เป็นจุดด้อยดีกว่า แต่ถ้ารถที่มีน้ำหนัก เช่นบอกบรรทุกหนักอยู่ หรือมีกันชนอาจจะตอบโจทย์กับรุ่นนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ Profender รุ่นนี้หรือรุ่นไหนๆหรือแบรนด์อื่นๆ อยากให้เราแนะนำหรือติดตั้งให้ก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้ทุกช่องทางครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ